น้องแอนนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกมีเวลาว่างในการทำกิจกรรมนันทนาการกับเพื่อนและมีเวลาเหลือพอที่จะไปช่วยแม่ขายของเมื่อทางโรงเรียนเปลี่ยนรูปแบบให้การบ้านน้อยลง ซึ่งน้องแอนเห็นว่าการลดการบ้านไม่ได้กระทบต่อการเรียนเพราะหากไม่เข้าใจเนื้อหาก็จะนำบทเรียนมาทบทวนด้วยตัวเองอยู่แล้ว
ก็อาจจะดีตรงที่ว่าเรามีเวลาว่างมากขึ้น ก็มีออกกำลังกายหรือว่าไปร้านกับแม่อย่างเงี้ยค่ะถ้าไม่เข้าใจก็อาจจะเอามาอ่านเองเงี้ย
นโยบายการลดการบ้านเป็นคำสั่งของสพฐ.เพื่อให้นักเรียนมีเวลาหาประโยชน์จากกิจกรรมเสริมสร้างความรู้ที่เป็นความรู้นอกตำราเรียน แม้ว่าที่โรงเรียนแห่งนี้นะคะทางผอ.จะยืนยันว่าการให้การบ้านของเด็กไม่มากเกินความจำเป็นค่ะ แต่จะเห็นได้ว่าจากการปรับลดการบ้านนะคะก็ทำให้การบ้านของน้องแอนลดน้อยลงจากเดิมที่กองละ สามถึงสี่ วิชากองนี้เหลือเพียงกองละ สองถึงสาม วิชากองนี้ค่ะซึ่งนั่นก็เป็นผลมาจากนโยบายการลดการบ้านของสพฐ.นั่นเองค่ะ โรงเรียนมหาวีรานุวัฒน์หนึ่งในโรงเรียนต้นแบบในการลดการบ้านให้กับนักเรียนใช้วิธีจัดห้องเรียนรู้เพิ่มเติมนอกตำราเรียนให้นักเรียนที่สนใจสามารถเข้าไปศึกษาด้วยตัวเองเพื่อเป็นหนึ่งทางเลือกให้นักเรียนได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์
หลังจาก ทางสพฐมีหนังสือมาที่โรงเรียนนะครับ เราก็ได้ประชุมคุณครูพูดคุยกันเรื่องการบ้าน ซึ่งนโยบายอันนี้เนี่ยทางโรงเรียนเนี่ยได้มีการกำหนดเรื่องการบ้านมาหลายปีแล้วว่า จะมีการปรับลด ซึ่งเราก็ลดลงมาเรื่อยๆ จนกระทั่งทางสพฐมีหนังสือ แจ้งออกมาเราก็ได้ปฏิบัติตามนโยบายนั้นอยู่แล้ว
การบ้านถือเป็นวิธีหนึ่งในการประเมินผลความรู้ความเข้าใจของนักเรียนเมื่อถูกจำกัดให้ลดน้อยลงไปครูจึงจำเป็นต้องหารูปแบบวิธีในการประเมินผลนักเรียนให้มีประสิทธิภาพเทียบเท่ากับการสั่งการบ้าน แต่คุณครูบางรายยังมองว่าการบ้านยังคงเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับนักเรียนเพราะจะเป็นการฝึกทักษะให้เด็กได้พัฒนาและประยุกต์ใช้ความรู้ในตำราเรียนสู่การนำไปใช้ในชีวิตจริงได้
มีการคุยกันเรื่องการบ้านเหมือนกันที่ ซึ่งจริงๆแล้วการทำการบ้านเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ ซึ่งผู้ปกครองเห็นความสำคัญ คือเราเคยถามว่าเราจะลดยังไงเนี่ยผู้ปกครองก็บอกว่าจริงๆแล้วมันเป็นส่วนหนึ่งที่จะประเมินเด็กนะคะว่า ถ้าเขาเรียนมาเนี่ยจะเป็นการวัดผลอย่างหนึ่งว่าเขาได้หรือไม่ได้ นะคะฉะนั้นเขาก็ยังอยากให้เรานะมีการบ้านอยู่ อยากให้ให้สั่งการบ้านอยู่
คือในการให้การบ้านเนี่ยมันมีหลายจุดประสงค์ด้วยกัน แต่หลักๆเลยก็คือวัด ความเข้าใจของเด็ก ใน ยี่สิบ คน สามสิบ คนเนี่ยเราไม่สามารถบอกได้ว่าเข้าใจถึงที่สุดได้เนี่ยทุกคน เป็นการถ้าเราไม่ให้การบ้านเลยเนี่ยจะเป็นปัญหาคือเราไม่รู้ ว่าทักษะเด็ก รู้จริงหรือเปล่า ณ ปัจจุบันเนี่ยส่วนใหญ่จะฝึกอยู่ในห้องมากกว่า สามสิบ นาที สี่สิบ นาทีเป็นหลักในการให้เด็กทำแบบฝึกหัดก่อน เพื่อเช็ค หรือบางครั้งก็เป็นแบบทดสอบ แต่ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นแบบฝึกทักษะจะมากกว่า
แม้จะมีความเห็นต่างเรื่องนโยบายการให้การบ้านเด็ก และยังไม่สามารถพิสูจน์ได้ ว่าจะเป็นนโยบายที่ได้ผลจริงหรือไม่ แต่สิ่งที่คนเป็นครูไม่อาจลืมได้ คือการสั่งสอนและให้การบ้านนักเรียนในวิชาการใช้ชีวิต เพื่อให้นักเรียนทุกคนสามารถดำรงอยู่ในสังคมที่กำลังเปลี่ยนแปลงได้ เลิศลัดเนินทองถ่ายภาพ ภวินีแสวงสุข รายงาน